เพื่อตามดีไซน์ของบ้านแต่ละหลังละหลัง แล้วก็ที่เปลี่ยนจากสีธรรมชาติ ที่มาทาสีเปลี่ยนสีของเขามาที่มาเป็นสีธรรมชาติก็ ให้เพื่อความสวยงามของไม้และก็มีลายไม้ที่เด่นขึ้น ขั้นตอนแรกเลยก็ได้ไม้จากมาจากโรงงานแล้วใช่ไหมเราก็เอาใช้กระดาษทรายเบอร์สี่เบอร์แปดสิบขัดไม้ก่อนทำให้ผิวมันเรียบทำให้ผิวเรียบปุ๊บเราก็เป่าฝุ่นออกแล้วเราก็จะย้อมสีไม้ที่ตามที่ว่าลูกค้าเขาต้องการเราก็ทำสีตามที่เขาบอกมาย้อมเสร็จเราก็ทาชะแลกขาวมาหนึ่งเที่ยวพ่นสีรองพื้นทาสีรองพื้นอีกสามเที่ยวค่ะ
ทาสีชะแลกเพราะอะไรครับ
จะช่วยกันพวกเชื้อราพวกปลวกนี้ได้เช่นกันโรงงานเขาทับมาให้แล้วเราก็ต้องทับอีกรอบนึงแต่ทีนี้มันจะเป็นชะแลกขาวมันไม่ใช่เชลไดเท่านั้นเองก็
คือเราใช้อะไรเคลือบ
ก็ตามสเปคของบานเลยค่ะบางทีก็เป็นแลกเกอร์เงาบางทีก็เป็นสียูนิเทน ขึ้นอยู่กับสเปคถ้าเป็นสีภายในเฟียก็จะใช้แลกเกอร์เคลือบ ถ้าเป็นสีบานอยู่ข้างนอกเฟียก็จะใช้เบเยอร์
ทำไมมันใช้ร่วมกันไม่ได้เหรอครับ
มันใช้ร่วมกันไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นทินเนอร์คนละตระกูลและอีกอย่างหนึ่งภายภายในก็คือสีภายในภายนอกก็ต้องเป็นสีภายนอกเพราะภายนอกที่ว่าทาสีภายนอกเพราะว่าหนึ่งโดนแดดโดนฝนถ้าเราสีภายในไปทามันก็จะทำให้สีจืดจางได้เร็วแล้วสีมันก็จะร่อนภายนอกก็เราต้องใช้สีภายนอกจะภายในใช้ไม่ได้ มีค่ะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทาเชลได มีแน่นอน ถ้าเกิดเราไม่ทาเชลไดนะก็ทั้งนอกทั้งในได้เป็นหมดแต่ว่าถ้าเราทาเชลไดก็ไม่เป็นนะจ๊ะ ทั้งนอกทั้งในเราต้องลองเชลไดก่อนที่จะทำสีแล้วเรื่องปลวกเราก็จะไม่ค่อยมีปัญหา
แล้วเรา ครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าไม้ที่เราซื้อมาเนี่ยเขาเขาเขาทามาให้
เราก็ต้องดูจากบริษัทของไม้แล้วเราก็ต้องสอบถามเขาด้วยว่าเขาได้ลงเชลไดให้ไหมเขาได้ลองอันนี้ให้ไหมถ้าเกิดเขาไม่ลองเราก็ต้องมาทาเองจ้ะ เราจะต้องลงชะแลกขาวอย่างน้อยก็ต้อง สองถึงสาม เที่ยวไม่งั้นเราก็ต้องมาทาเชลไดเองหนึ่งเที่ยวถ้าเราไม่แน่ใจว่าบริษัทเขาได้ทาเชลไดมาให้ไหมก่อนทำสีเราก็ทาไปก่อนเลยเพื่อความมั่นใจของการที่ว่าไม่ให้ปลวกขึ้นไม้
อุปกรณ์ที่ที่ใช้เยอะไหม
ก็มีแค่แปรงไปแล้วก็ซื้อสีเชลไดสำเร็จมาทาได้เลยจ้ะแล้วก็รอแห้งอย่างเดียว
จบไหม จบไหมครับ
จบค่ะแล้วทีนี้เราก็ขึ้นสีเองเลยสีอะไรทนอะไรเราก็ทำได้เลย นี่ป้องกันปลวกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์